เพิ่งเปิดเหรอ
ถึงภูเขียวแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องกิ๊กพี่อ้ำ
ฮะ ห้องกิ๊กพี่อ้ำ
ห้องกิ๊กพี่อ้ำอ้าวไหนบอกว่าทำกับข้าวไปไหนกันวะ
ใช่ไหม
ล้างผักกันดีกว่าล้าง
อ๋ออยู่ข้างหลัง
แม่บัวตอนมาที่ข้างเลยดีกว่า
ตอนเย็นก็ได้
ล้างผัก
เพราะมันจะเน่า
ไม่เธอทำอะไรแค่นั้นเอง
ก็ไข่เจียว
ไข่เจียว
กำลังวางแผนกับข้าวกลางวันกันนะ
กับอะไร
ให้ทำอะไร
ครับ
แล้วก็หมู
ไข่
กับ
หมูกับ
ผักอะไรที่มันเน่าจะเน่าแล้วอ่ะ
หรือกินผักก่อน
เออ
ผัดไอเนี่ยผัดไข่กับนี่ดีไหม
อุ้ยน้ำลายไหล
อันนี้มันไว้ได้ไม่เป็นไร
อ๋องั้นก็ไว้ได้ไม่ต้องกินเอาผัด
ก็ของหมดก็กลับ
เออผักก็กลับ งั้นอันนี้ผัดนี่เวลาสีล้างก่อน งั้นผัดไอ้นี่ผัดอะไรนะคะ
อันนี้เบนจะเอามาทำอะไร
น้ำปลา
กะหล่ำปีน้ำปลาไข่เจียวแค่นี้พอนั่นแหละสองอย่าง
กับข้าว ของอย่างไข่เจียวเนาะ
งั้นไหนบอกดีวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้เหรอคะ ผัดกะหล่ำ
เคยได้ยิน
น้ำปลา
กะหล่ำปีน้ำปลา
บ้าไม่เคยได้ยินจริงเหรอ
กับ ไข่เจียวสองอย่างแค่นี้ค่ะ
ไม่เคยได้ยิน
พอไหมสองอย่าง
แต่จะเป็นผัด
กรุณา
กะหล่ำปีน้ำปลากับหรือเปล่าไม่มั่นใจล้างก่อน
กรุณาทำให้มันออกมาเป็นผัดน้ำปลา
แงะก่อนนะแงะเป็นใบไหมแงะเป็นใบ
ไม่หั่นซอยซอยก่อนซอยแล้วค่อยล้าง
ไม่ แต่ล้าง ตรงหัวก่อน
ล้าง
จะรอดไหมอะกูทำเองดีกว่าไหม
ไม่ หั่นก่อนหั่นก่อนหั่นแล้วก็
ล้างหัวแล้วก่อนไม่ได้หรอเพชรล้างก่อนแล้วค่อยล้างใหม่ ไม่ได้หรอ
เอามาเอา
ก็ได้
เออล้างใหม่อีกรอบก็เลย
เอาหัวเดียวก็พอแล้วอ้อม
หั่นแล้วก็แช่น้ำไว้ด้วย
แช่
อืม
เดี๋ยวจัดการ
แล้วอะไรอีกอะ กระเทียม
เออกระเทียมนะ
มีเต้าหู้ด้วย
เดี๋ยวมาดูวิธีการทำ
เอาข้าวมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ดูอ้อมก่อนนะ
เอามาด้วย
ข้าวมาแล้วค่ะพี่
ข้าวสารมา
ข้าวสารอาหารแห้ง
เฮ้ยไอ้นี่ตู้เย็นอะเพชร
แต่ว่ามันก็จะแช่ได้เฉพาะช่วงที่สั่งไป
อ๋อแป๊วแมว
ไปเอาลงอีกนะ
ใครเอาละมุดมากินเนี่ย
กระเทียมอยู่ไหนวะ
กระเทียมอยู่กับหอมอ่ะ
พี่น้ำแดงๆหน่อยๆนะ ใช่ป่ะน้ำแดงนิดหน่อย
อันนั้นแหละอร่อย
เฮลบูบอย
อร่อย
เขียงนะคะ
อันเก็บคืน
คุณบอย
เอากระมังออกนั่นก็คือเขียงเลย
กระมังนี่ตรงนี้เขียงเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยว หาบ้านข้างๆแอบดูบ้านข้างๆ
เดาเอานู่นไงนู่นไงเขียงตั้งอยู่
ตกใจ
ใช้ได้หรือเปล่า
เกี่ยงด้วยรูปหัวใจเลยนะพี่
ลูกตูด
เห็นเปล่าดูดิ
เออว่ะลูกตูด
มาครับก่อน
รูปหัวใจ
รูปหัวใจ
พูดจาเอ้ยหัวใจจริงว่ะเบิร์ดถ่ายอันนี้แบบขอซื้อ
ก็นี่ไงเขา ตั้งใจ
โอ้
คุณบอยจะหั่นใช่ไหมคะคุณบอย
แล้วกับ
คุณบอยทำงาน
เป็นพริกป่น
อ่ะ
มาให้ทำอะไร
เบนซ์อะฝ่ายสนับสนุนแค่แบบ
นี่ คนหุงข้าว
ทำอะไรง่ายๆอย่างยากๆก็ทำไม่ได้
ตายแล้วเป็นรูปหัวใจ
ปลาหมึกเราจะทอดเลยไหมคะ
ให้ทำอะไรอ่ะให้หั่นกระหล่ำใช่ไหม
อืมน่ารักเหลือเกิน
ค่ะพี่หนึ่ง
มันทำรูป
เนี่ยตอน
หั่นก็ได้
ร่าง
แรกว่าจะเอามายำกระป๋องปลากระป๋องเนี่ย
มันจะเละไหมอ่ะพี่
บอยขอถ้วยเล็กสักถ้วยนึงค่ะดีป่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อย่าทำให้ดู
ถ้วยเล็กใส่
นี่ถ้วยมีนี่
กระมังนี่ไงบอยกระมังไหม
อ้อมจ๋าขอถ้วย
กลายเป็น
ป่วนเลยเนาะ
เล็กๆสักถ้วยนึง
นี่ถ้วย
ฮะ
ป่วน
ปวด